สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Thailand Creative Design Center นะครับ ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบครับ หรือ ที ซี ดี ซี มาชมนิทรรศการนี้ฮะ Yokai Parade Supernatural Monster from Japan นะฮะ ขบวนภูตพิศวงจากประเทศญี่ปุ่น ก็จะเป็นงานภาพพิมพ์ต่างๆ เกี่ยวกับพวกภูตผีและปีศาจจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ไปดูกันมีอะไรบ้างฮะวันนี้
เทศกาลชื่อ
โยไกพาเลท
โยไก Night Parade เออ ก็คือ จริงๆมันเล่าเรื่อง อ่า เรื่องเล่าเกี่ยวกับโยไกหรือว่า
Monster
ภูตภูตผีเนาะ monster ของญี่ปุ่นว่าเออมันมีเรื่องเล่าจากไหนบ้างใช่ไหมก็ในงานมันก็เหมือนให้เราดูวิวัฒนาการการบันทึกเรื่องเล่าเกี่ยวกับภูตผีเนาะ
เออ อ่าฮะ อืม อืม
ตั้งแต่ยุคเกียวโตตั้งแต่สมัยเกียวโตรุ่งเรืองก่อนยุคเอโดะนิดหน่อย
อ่า อ่าฮะ ก็จะเป็นภาพม้วนต่างๆ
ก็มีอ่า เออเป็นคล้ายๆกับแผ่นผ้าแล้วก็ม้วนเออ
ก็คือการวาดลงไปการเขียนลงไปนั่นแหละ
ใช่วาดมือแล้วก็วาดเป็นเรื่องราวของพาเลทภูตผีตอนกลางคืนเออที่จะมีผีประหลาดต่างๆแล้วก็พอยุคที่ญี่ปุ่นน่ะมีเขาเรียกอะไรนะ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ วิวัฒนาการ
การเทคโนโลยีการพิมพ์ภาพพิมพ์ไม้
อืม
เออไอเรื่องราวที่อยู่ในภาพผ้าม้วนเหล่านี้มันก็ถูกย้ายไปพิมพ์เหมือนพิมพ์เป็นหนังสือเป็นหน้าๆแทนที่จะเป็นภาพม้วนแผ่นยาวๆใช่ป่ะ
อืม อ่า
เออก็มีการพิมพ์เป็นบล็อกๆแล้วก็ทำเป็นหน้าๆเป็นหนังสือ
อันนี้คือในยุคเอโดะละ
อ่าเริ่มเข้ามาใกล้ๆในยุคเอโดะเอโดะก็คือปลายศตวรรษที่สิบเก้า
ยุค อ่า คือคือช่วงแรกนี่จะอยู่ที่อีกเมืองหนึ่งก่อน
เกียวโตก่อนเกียวโตนี่คือประมาณน่าจะประมาณศตวรรษที่ปลายศตวรรษที่สิบเจ็ดสิบแปดแล้วเอโดะคือปลายศตวรรษที่สิบเก้า
อ่า ก็คือเป็นเมืองหลวงเก่า อ่าฮะ ก็ขยับเข้ามาที่โอซาก้า
ใช่ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันมีเทคโนโลยีการพิมพ์
อ่า
จากภาพพิมพ์ไม้ก็มาเป็นเครื่องพิมพ์
อือฮึ
พอเป็นเครื่องพิมพ์ปุ๊บอะมันก็เลยทำให้ผลิตไอ้หนังสือหรือภาพเกี่ยวกับภูตผีเหล่านี้ได้แพร่หลายเออ
อืม อืม ก็คือหลากหลายยิ่งขึ้น
ใช่แล้วมันก็ทำถูกทำเป็นการละเล่นต่างๆด้วยไม่ใช่แค่ว่าบันทึกว่าเป็นภาพผีนี้อธิบายว่าผีนี้คืออะไร
อ่าฮะ
แต่ว่าเอ่อมันมีการเอาไปทำเป็นเกมเอาผีไปทำคล้ายๆเกมบันไดงู
อ่า
เอาไปทำเอ่อ
เป็นไพ่ไพ่ก็มี
เป็นไพ่เอออะไรเงี้ยก็ทำให้คนน่ะมีความรู้สึกว่าผีมันไม่ได้เป็นสิ่งที่
น่ากลัว
เป็นเออหรือว่ามันห่างไกลตัวเราต้องเป็นศัตรูกันตลอดเวลาแต่หมายความว่าผีมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเราหรือกลายเป็นเพื่อนเราก็ได้เพราะว่ามันเหมือนอยู่ในเกมอยู่ในอะไรที่มันที่เราเล่นแล้วมันสนุกหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าใช่ อืม อืม คือเขาก็ปรับภาพให้มันดูดู soft ลงดูน่ารักขึ้น
เออใช่
ตามตามแบบฉบับของญี่ปุ่นนั่นแหละ
ใช่ แล้วมันก็ค่อย เขาเรียกอะไรขยับเข้ามาเป็นเป็นสื่อที่เป็นเป็นสื่ออ่าใหญ่ๆมากขึ้นเช่นจากเกมก็ค่อยๆพัฒนาไปเป็นหนังไปเป็นการ์ตูนไปเป็นอ่ามังงะ
อืม อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะเห็นอ่าวิวัฒนาการของเรื่องเล่าของผี
ก็ อ่าฮะ
ในนิทรรศการนี้ว่าเออจากภาพม้วนที่เป็นภาพม้วนใหญ่ๆอ่าแล้วก็ภาพของผีที่มันดูน่ากลัว
อ่า อืม
แล้วมันพัฒนารูปแบบของการเล่าเรื่องแล้วก็
อืม
รูปอ่าภาพลักษณ์ของของภูตผีอันเนี้ย
อืม
ไปยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นนิทรรศการที่น่ารักมาก
อ่าฮะ เออ
เออ อ่ามันจะอยู่ที่ที่ไปรษณีย์กลางบางรักที่ ทีซี
อ่า
ดี ซี จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถ้าจำไม่ผิดแล้วมันจะย้ายไปที่ขอนแก่น
ใช่ใช่ อ่าฮะ
ก็ถ้าเกิดใครสนใจแนะนำให้มาดูมันมันน่ารักดีแล้วมันก็ได้ความรู้เยอะ
เออ เดินเพลินๆ ก็นอกนอกจากรู้เรื่องอ่าโยไกแล้วก็อยู่วิทยาการเรื่อง เทคโนโลยีภาพพิมพ์อะไรต่างๆด้วย
ใช่
สื่อต่างๆ
ใช่
เออของยุคสมัยญี่ปุ่น จนถึงปัจจุบันก็ยังมีโยไกอยู่ในชีวิตประจำวัน